ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็ประมาณสักสี่โมงแล้วแหละก็ พี่เปิ้ลนะครับก็มีเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบมาพี่เปิ้ลก็ จ้างพี่ต่ายล้างรถให้ <laughs> คิดผิดคิดถูกวันนี้จะรับจ้างล้างสองร้อยนี่เฮ้ยรถตัวเองรถเล็กนี่ก็ไปจ้างกับปั๊มก็ล้างก็ร้อยห้าสิบแล้วนะอันนี้ยังมารับจ้างล้างอีกโอ้ แล้วโอ้โหแล้วไอ้คันนี้มา เนี่ย โอ้โหรับงานก่อนจะรับทีหลังเราวิ่งมาดูกันดีกว่า ประหยัดไงคิดง่ายไงกะจะประหยัดตังค่าเบียร์เฮ้ยเราได้สองร้อยเราก็ไปซื้อเบียร์กิน <laughs> แล้วก็ไปชวนพี่ไก่ <laughs> ที่ไหนได้โอ้ยรถอย่างเย็นเลย ก็ไม่เป็นไร ถือว่าช่วยพี่เปิ้ลไปนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจคันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะ พาพี่เปิ้ลมาถ่ายรีวิวให้ดูว่าเขาเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่ต่ายก็รอพี่ไก่กลับมา ไม่รู้จะกลับไหมไออีตานี่ก็คนหนึ่งนะถ้ารู้ว่ามีงานปุ๊บหายเลยนะบอกให้ อ่ะเมื่อกี้มีน้องเรวัตอ่ะเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามรถคอกนะครับพี่ต่ายเร่งให้มากๆลูกค้าอยากได้ละ โอ้แต่ว่าคันนี้ทำมาสวยจริงๆเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราคานะครับเรื่องราคาแล้วก็เรื่องสเปค ว่า มันเป็นรุ่นไหนไปเฮ้ยมาแล้ว พี่ไก่มาแล้วพี่ไก่มาแล้ว เดี๋ยวไปดูไปดู เดี๋ยวแบ่งแบ่งกันคนละร้อยเดี๋ยวหาไม่แบ่ง ประหยัดไงจะเอาตังค์ไปกินเบียร์คิดง่ายไง พี่ไก่เอาแบ่งกันคนละร้อยชัวร์ๆผมชัวร์เรื่องเงินอยู่แล้วพี่
อันนี้ไม่
<laughs> คนละร้อย
ไปเอารองเท้าก่อนได้ไหมพี่ต่าย
ได้พี่ไก่เปลี่ยนรองเท้าเดี๋ยวผมรอ
เฮ้ยเอารองเท้าอยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถ
เออได้ได้เดี๋ยวผมรอ
เออใช่ใช่ใช่ อันนี้เรากำลังทำ
ไม่ต้องพี่ไก่จะปิดปากทำไม
อ้าวเหรอ
เออมันล้างรถเหงื่อมันออกเดี๋ยวพี่ไก่
คันนี้ใช่ไหมครับคุณต่าย
ก็จะเป็นคันนี้เลยพี่ไก่
อ๋อ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม แน่นอนมากดูนะผมขอยืนเทียบหัวมันนะ เออใช่ได้ <laughs> เพราะว่า ผมเราต้องดูกันว่ามัน balance ไหมโอ้สวยงามครับอันนั้นก็สองหนึ่งศูนย์เหมือนกันครับผม เอฟอาร์เหมือนกัน
สวยสวยเลยพี่ไก่สวยสวยสวย
ใช่ครับอันนี้ยอมรับว่ามืออาชีพจริงๆครับตู้สวยรถสวย
อืม
เออ
ไป <laughs> เฮ้ยทำไมถอนหายใจทำไม
พร้อม
<laughs> ไปเปลี่ยนรองเท้า
นี่รองเท้าอยู่นี่พี่ต่ายผมเจอผมนึกได้แล้วมันอยู่ในรถ เพราะว่าเราอะรับจ้างล้างรถ เอ๊ะผมได้เห็นไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่พี่ไก่เราก็เพิ่มอีกนิดเดียวเราก็ได้สองขวดแล้วไง
เออใช่
เนาะมันร้อยสามสิบเราก็เพิ่มอีกสามสิบบาท
แต่อย่าลืมเตือนนะผมเอาหมูยอไม่ให้รถผมเอาไว้ข้างในไม่ได้มันจะกลิ่นออก
ไหน เฮ้ยพี่ไก่ขอเถอะหมูยอเออเดี๋ยวผมขอนะ
เอาปะ ได้
ไปเดี๋ยวเราจะไปขยับรถกัน
ถ้ารถที่ออกเราก็เดินหน้าไปเลยก็ดีเนาะ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
ก็ผมก็ไม่คิดว่าพี่ไก่จะมาจอดเหมือนกัน
แต่มันก็ต้องถอย
พี่ไก่พี่ไก่ต้องคาดเข็มขัดด้วยนะพี่ไก่เพราะว่าไอ้เนี่ยเวลาเบรกมันเบรกดีมากเลยมัน
อ๋อมันอาจจะ
วันนั้นพี่เปิ้ลก็เกือบกิ้งตกละผมไม่รู้ไงผมเหยียบเบรกแรง
โอเค Safety นะครับโอเค ครับพี่ต่ายพร้อมนะครับผมแอร์เย็นมากเลย
อันนี้ก็เป็นภายในได้พี่ไก่เดี๋ยวเราเซลฟี่กันแป๊บนึงพี่ไก่
พี่ไก่เขาก็จะไม่เห็นผมไง
อันนี้ผมถ่ายแล้วนะนี่
เออก็ถ่ายไปเลย
ครับ เอาละครับพี่ต่ายนี่ครับกำลังเชนเกลือออกถอยหลังก่อน
เชน เชนเกลือ
เชนเกลือออกนะครับ
แต่หลังไม่มีอะไรขวางแล้วพี่ไก่เนาะ
ไม่มีครับมั่นใจ
เฮ้ยแต่ไอตัวนี้ทำไมพวงมาลัยมันเบากว่าไอ้คันม่วงพี่ไก่
อันนั้นมันแต่งนั้นมาไหมพวงมาลัยเดิมๆใช่ไหม
เออ
เออ
เอามันมันมีเดิมไม่เดิมนะนี่พี่ไก่
เอาก็เห็นคันเขียวเขาใส่มาเป็นพวงมาลัยแบบเห็นไหมไอ้คันเขียวก่อนนั้นนั้น
ใช่ไอ้คันนี้ก็เดิมพี่ไก่
เออ เห็นไหมครับสวยงาม คันนี้ก็โอ้ยงามแฮงครับ <laughs> เดินนะขออนุญาตนะ
พูด
แป๊บหนึ่งงามแฮงครับผม
พี่ไก่เวลาพี่ไก่แพนกล้องพี่ไก่ต้องแพนช้าๆเดี๋ยวเขาจะเวียนหัว
อ๋อเวลาเขาดูใช่ไหม
เออเดี๋ยวเวลาพี่ไก่ไปถ่ายช่องของพี่ไก่เขาจะได้ไม่นั่น
ผมจะใช้นั่นในถ่าย
พี่ไก่จะตั้งชื่อช่องอะไร เลสโล Channel
เออเนาะ คิดอยู่นั้นเมื่อกี้คิดได้แต่เราลืมไป
เนี่ยตรงนี้ที่เราจะไปนั่นกันเอ้พี่ไก่ผมว่าเราไปจอดฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้มันมันแดดว่ะ
หมายถึงว่า
จอดอะจอดรถอะ เอ้เหมือนผมท้องเหมือนผมท้องเสียพี่ไก่แต่ผมก็จะกินอยู่ดีนะ
อ๋อมันต้องรักษาอาการก่อนไม่ได้อันดับเบื้องต้นเราต้องปฐมพยาบาลก่อน
อืม อืม
เออ ก็กินดูอาการเป็นระยะก่อน
ไปตรงนี้พี่ไก่เนาะช่างมันเถอะเดี๋ยวช่างมันเถอะ
ครับ
ไปโอเคเดี๋ยวเราไปล้างรถกัน
พอ โอเค อ่ะครับ
ไม่ต้องใช้บ่วงพี่ไก่ใช้ผ้าใช้ผ้าดีกว่า
ครับผม นี่ฮะเดี๋ยวล้างถังให้มันสะอาดก่อนนะครับพี่ตา กินให้ถังก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมครับว้าว ไปให้ดีนะฮะเราเอาสายยางไปไกลๆหัวรถที่สุดนะครับผม
พี่ไก่ผมเปิดเลยไหม
เอาพี่ตายตัวนี้ครับผมจะเอาอะไรเอา น้ำยาทำความสะอาดก่อน
พี่ไก่เอาเอาเอาน้ำยาใส่กันปะเดี๋ยวผมเปิดให้
ครับผม
เออ
ไปเลยครับผม โอ้ แอมเวย์นะ หลุมทองเลยครับผม อันนี้สลีสามโคกไก่สามสายพันธุ์นะครับอันนี้ นะครับผมล้างรถนะครับ พี่แต่อันนี้ปัดน้ำฝนนี่สามารถดึงออกมาได้เลยใช่ไหม
ดึงได้เลยพี่ไก่ดึงเลยพี่ไก่เดินไปดึงเลย
เห็นไหมครับ
ก็เดี๋ยวพี่ไก่ฉีดน้ำรอบๆเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมมานั่นให้
ครับผม อันนี้มันมีหูจับด้วยนะครับอยู่ข้างมือ
เหยียบไงเขาไว้เหยียบตรงกันชนหน้ามันอ่ะพี่ไก่
ใช่ไหม
เออ
มีกดได้เลยนะพี่ต่ายเนาะ
เออพี่ไก่ตรงนั้นเออไอตรงไอตรงไอตรงซุ้มล้อมันนะพี่ไก่เห็นมันเปื้อนเปื้อน
อืม
โอ้ยรับงานผิดคันพี่ไก่เอ้ย
ฮะเออ ปกติเราต้องดูกันนะว่าหน้างานเป็น
อืม
แต่ว่าไอ้นี่ไม่เป็นไรพี่ต่าย
<laughs>
แต่เน้นล้ออ่ะ
เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมดึงให้ เดี๋ยววันหลังก่อนผมจะรับงานพี่ไก่วิ่งมาดูก่อนนะ เห็นท่าไม่ดีก็ให้แกไปจ้างช่าง
โอ้ที่แล้วอันนี้รถรถคันนี้มันอยู่ตรงไอ้โคกวัด
โชควัด
รถขายของอะไรนะร้านเปิดร้านขายอะไร
โอ้แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครออกรถไปกับเรานะพี่ไก่รวยทุกคน
ครับ
เนาะ
ไม่ได้สเกลก่อนนะพี่สายสเกลก่อน
โอ้โหพี่ไก่ โอ้โห เฮ้ยพี่ไก่เออเออฉีดเยอะๆหน่อยพี่ไก่มันเหมือนมันนั่นไงจะได้ไม่เป็นคราบ
ครับ ใช่
โอ้ย
นี่พี่สายเอาลงมานี่ปั๊บ เดี๋ยวขอฝั่งนู้นด้วยเนี่ยฝั่งนี้ก็กลับได้กันครับผม
ได้ได้ได้ แต่พี่ไก่เดี๋ยวเราต้องเอายืมผ้าพื้นใหญ่เข้ามานะ
อ๋อไอ้เสียเงินน่ะ
เออ ใครยืมไหมให้อยู่เนาะ
พี่ต่ายที่ไหนได้ผ้าโป๊อ่ะผ้าโป๊ผ้าโป๊อ่ะ
ผ้าโป๊ ผ้าโป๊
ผ้าโป๊
ผ้าโป๊ก็คือผ้าที่เป็นผืนสีเทาๆไหมสมัยแต่ก่อนที่เอาไว้กันหนาวอะ ที่ เบียร์ช้างก็ชอบบริจาคอะ
ประมาณนั้น
โอ้ยพี่ไก่ไม่ต้องรับหรอกพี่ไก่รีบล้างให้เสร็จมันร้อน
ยังเดินน้ำหน้าไอ้นั่นเลย ร้อมรำรวยช่วยเช็ด
โอ้โหพื้นที่แปดร้อยเอเคอร์คุณทำไมมาจอดแคบๆแบบนี้เลยนี่
เราจะได้ นะไม่เป็นไรเรามั่นใจว่า
ก็ไม่รู้ก็มันจอดตรงนี้แต่แรกอยู่แล้ว
แปดสิบแปดเอเคอร์มันจอด
เอาแล้วมันจอดก็เห็นผมเห็นก็จอดแล้วมันก็เลยกลับมาจอดที่เดิม
เรามั่นใจว่าขี้มันจะไม่ขี้ตรงนี้ของนก เออเออ
ผมไม่อยากให้ตำแหน่งองศาการจอดมันผิดเพี้ยนไปจากเดิม
เช็ดทำความสะอาดลูกช่าง
พี่ไก่พลาดมีกี่ผืนพี่ไก่
สี่คือ
<laughs> โอ้แสดงมันเหลือให้ผมหมื่นหนึ่งดีกว่า
สี่มาสองไอ้เราพื้นอีกสองใช่ไหมเป็นหก
เออเดี๋ยวผมไปเอาผ้าแป๊บนึงพี่ไก่
ครับพี่ต่ายเดี๋ยวไปตากให้เขาก่อน
พี่ไก่ฝากผ้าด้วย อืม ตอนนี้เจ้า เอฟ อาร์ อาร์ ของ Bipple ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต่ายก็เดี๋ยวมาแว็กยางให้ ก็วันนี้รับงานแต่เพียงเท่านี้เนาะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขอไปเคลียร์งานของพี่ต่ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเอารถไปส่งกุญแจเดี๋ยวจะกุญแจรถไปส่งพี่เปิ้ลอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนนะครับ